สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Stop Loss ค่ะ กลับมาเจาะลึกตลาดหุ้นไทยในช่วงภาคเย็นวันนี้ค่ะ กับหมวย THANAWAN PANTHACHOT นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูดัชนีกันนะคะ ภาพรวมของดัชนีล่าสุดหลังจากที่ในช่วงภาคเช้า มีการปรับตัวขึ้นไปบวกถึง เจ็ด จุดนะคะ ไปทดสอบ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จุดค่ะ เซตนั้นย่อตัวลงมาอยู่ในแดนลบนะคะ แล้วก็ลงมาที่ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสองจุดเก้าศูนย์ จุดนะคะ ก็จะเห็นการแกว่งตัวกรอบอยู่ประมาณบวกลบ สิบ จุดค่ะ ตอนนี้ติดลบลงมา หนึ่ง จุดนะคะ มูลค่าการซื้อขายเบาบางค่ะ สี่หมื่น ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ห้าอันดับหลักทรัพย์ Advance เขียวขึ้นมาบวกถึง แปด แปด บาทนะคะ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ยืนที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทค่ะ True Corporation ย่อตัวลงไป สองเปอร์เซ็นต์ ยืน สิบสาม บาท สามสิบ สตางค์ เอ็ม ที แอล เอส ค่ะ วันนี้ขึ้นมายืน ยี่สิบ บาทแล้วนะคะ ราคาบวกขึ้นมา สามเปอร์เซ็นต์ กว่าค่ะ อยู่ที่ ยี่สิบ บาท สิบ สตางค์ ปตท.ย่อตัวเล็กน้อยยืนที่ สามร้อยยี่สิบห้า บาทค่ะ และตัวของ ไอ เอฟ เอ ซี นะคะ ขึ้นมาเปอร์เซ็นต์กว่ายืนที่ สิบห้า บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ส่วนการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกรอบในสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไงปัจจัยอะไรที่ต้องจับตานะคะ ช่วงนี้เราจะไปพูดคุยกันกับคุณพิชัยเลิศสุพงกิจนะคะ ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตค่ะ คุณพิชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ คุณพิชัยคะวันนี้เซ็ตยังคงทรงตัวสวิงไปมานะคะ แล้วก็กรอบยังขึ้นไปไหนได้ไม่ไกลค่ะ คุณพิชัยมีมุมมองต่อตลาดหุ้นยังไงคะ
คือถึงแม้ว่านักลงทุนเนี่ยจะคลายความกังวลเรื่องเฟดอาจขึ้นดอกเบี้ยเร็วนะครับอย่างไรก็ดีเนี่ยส่วนหนึ่งก็ยังอยากรอสัญญาณที่ชัดกว่านี้ในการประชุมธนาคารกลางสหรัฐในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะฮะเพราะฉะนั้นในช่วงสั้นๆเนี่ยเวลาตลาดฟื้นตัวขึ้นมาเนี่ยก็จะมีแรงขายทำกำไรสลับออกมาจะสังเกตว่าไม่ผ่านตรงบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อยกับห้าสิบ จุดนะครับในวันนี้เนี่ยกลุ่มที่โดดเด่นเนี่ยคือตัวมือถือนำโดยตัว
ค่ะ
Advanced InTouch ดี แท็ก นะครับตอบรับความคืบหน้าในการประมูล สี่จี ซึ่งจะมีการประชุมคณะกรรมการดิจิทัลในวันที่ สิบแปด มีนาคมนะครับซึ่งกสทช.เนี่ยก็มีความมั่นใจว่าพร้อมจะเดินหน้าการประมูลภายใน หก เดือนถ้าได้หนังสือตอบรับจากทางคสช.มาจะสังเกตว่าวันนี้ True ก็เดินสวนทางนะครับย่อลงเนื่องจากถ้ามีการประมูล สี่จี เกิดเร็วเนี่ยก็จะเพิ่มคู่แข่งครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นดูกลุ่มนี้จะดูโดดเด่นที่สุดใช่ไหมคะ
วันนี้ถ้าดู most active เนี่ยจะเห็นว่าเป็นพวกมือถือขึ้นมาถึงสองตัวครับในขณะที่ตัว ดี แท็ก ก็ยังตามมาห่างๆนะครับเรียกว่าส่วนใหญ่ชะลอจะสังเกตวอลุ่มรวมเนี่ยอยู่ที่เพียง สี่หมื่น ล้านเท่านั้นเองตอนตอนนี้นะครับยังไม่รวมตอนช่วง
ค่ะ
call market นั้นคงรอความชัดเจนเรื่องสัญญาณปรับขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตมาดูกรอบดัชนีสำหรับในสัปดาห์หน้ากันนิดนึงนะคะ ตอนนี้เซ็ตทรงตัวที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยสี่สิบสอง จุดนะคะ เรายังคงจะต้องจับตาดูเรื่องปัจจัยต่างประเทศด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์หน้ากรอบแนวรับแนวต้านดัชนีเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับด้านบนเนี่ยหนึ่งห้าห้าห้านะในขณะที่ด้านล่างเนี่ยเส้นสองร้อยวันณขณะนี้อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยกับสามสิบสาม จุดครับคงจะแกว่งแบบนี้จนกว่าจะมีความชัดเจนเรื่องสัญญาณปรับขึ้นดอกเบี้ยของทางสหรัฐครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหนึ่งห้าห้าห้านะคะแล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ จุดจะเป็นแนวรับนะคะ
ครับอือ
ในช่วงนี้จะแกว่งอยู่ในกรอบนี้สัญญาณการปรับขึ้นหรือว่าการปรับขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐเองนะคะสัญญาณถ้าสมมุติว่าเร็วขึ้น
ถ้าขึ้นเร็วตลาดจะตอบรับเชิงลบแต่ถ้าขึ้นช้าก็ตลาดก็จะตอบรับเชิงบวกครับ
จะเป็นยังไงคะ ค่ะอย่างนี้การแกว่งตัวกรอบดัชนีอยู่ในบริเวณเรนจ์นี้นะคะเราควรจะต้องบริหารพอร์ตยังไงคะกลยุทธ์
ผมคิดว่า เรื่องที่ผ่านมาในความกังวลเรื่องเฟดขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยสะท้อนเข้าไปผ่านตัวดอลลาร์สหรัฐนะครับที่แข็งพรวดๆขึ้นมาในปีนี้นะครับนี่คือจุดแข็งสุดในรอบประมาณสักสิบสองปีแล้วเมื่อเทียบกับหกเงินสกุลหลักนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อดอลลาร์แข็งเกินไปก็เป็นไปได้เหมือนกันถ้าไอ้การคาดการณ์เรื่องดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยเกิดลดระดับลงนะก็อาจจะมีเงินย้อนไหลกลับเข้ามาใน emerging market นะครับอย่างไรก็ดี valuation ของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในข่ายถูกเมื่อเปรียบเทียบกับตลาดหุ้นเพื่อนบ้านนะครับเพราะในช่วงนี้เนี่ยหุ้นใหญ่ๆที่ต้องอาศัยฟันโฟลจากต่างประเทศเนี่ยโอกาสที่จะโดดเด่นกว่าตลาดโดยรวมคงมีน้อยนะครับยกเว้นหุ้นที่มีประเด็นเฉพาะตัวอย่างเช่นกรณีหุ้นมือถือหากมีความคืบหน้าเรื่องการประมูล
ค่ะ
สี่จี ก็อาจจะเด่นขึ้นมาเนื่องจากในกลุ่มนี้เนี่ยนอกจาก มีอัพไซด์อยู่พอสมควรแล้วยังมีปันผลที่กำลังจะ เอ็กซ์ ดี ในช่วงปลายเดือนนี้ไม่ว่าจะเป็น Advance หรือตัว InTouch เป็นต้นนะครับส่วนกลุ่มอื่นเนี่ยก็คงเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องดอกเบี้ยที่มีการปรับลดลงนะครับหลังจากกนง.ประกาศลดดอกเบี้ยไปเมื่อวันพุธนะครับธนาคารพาณิชย์ก็ทยอยปรับลดดอกเบี้ยสองขาตามมาซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลบวกหุ้นเช่าซื้อ
ค่ะ
leasing บัตรเครดิตอสังหาริมทรัพย์อย่างนี้เป็นต้นครับซึ่งเราเชื่อว่าธนาคารพาณิชย์ที่เหลือเนี่ยคงจะทยอยปรับลดอัตราดอกเบี้ยตามมาในช่วงอย่างช้าก็ต้นสัปดาห์หน้าครับ
ค่ะขออนุญาตมาดูหุ้นในกลุ่มมือถือนิดนึงนะคะตัวไหนที่ดูแล้วมีเสน่ห์มากค่ะถ้าหากว่าเกิด สี่จี ขึ้นมานะคะมาดูที่ตัวของ Advance กันก่อนนะคะมาดูเป็นรายตัวกันเลยนะคะเราจะดูที่กราฟด้วยนะคะ
ครับ เด่นที่สุดคงหนีไม่พ้นตัว Advance นะครับเนื่องจาก
ค่ะ
มี bandwidth เนี่ยเหลืออยู่น้อยที่สุดนะครับจะมีข้อจำกัดในการทำธุรกิจมากที่สุดถ้า สี่จี ไม่เกิดนะเพราะฉะนั้นในมุมกลับถ้า สี่จี เกิดได้เร็วเนี่ยก็จะปลดล็อกข้อจำกัดในการทำธุรกิจนี้นะถ้า Advance ดีตัว InTouch ก็จะดีตามมาด้วย ดี แท็ก เองอาจจะไม่ได้เดือดร้อนเท่าเพราะมี bandwidth อยู่ในมือมากที่สุดในปัจจุบันนะครับในมุมกลับเนี่ยตัว True ปัจจุบันเนี่ยสามารถทำตลาด สี่จี โดดเด่นที่สุดนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิด สี่จี เกิดเร็วเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มคู่แข่งทางธุรกิจขึ้นมาเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าตลาดจะตอบรับเชิงลบถ้ามีความคืบหน้าเรื่องการประมูล สี่จี ครับ
ค่ะมาดูตัว Advance นะคะราคาที่เหมาะสมอยู่ที่เท่าไหร่คะวันนี้ราคาขึ้นมาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบเอ็ดบาทค่ะ
ในแง่ของปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ตัว Advance มีปันผลอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับสำหรับปี ห้าแปด แล้วก็มูลค่าที่เหมาะสมเราประเมินไว้ที่ สองร้อยหกสิบ ส่วน InTouch เราประเมินไว้ที่ เก้าสิบห้า บาท ดี แท็ก เราประเมินไว้ที่ เก้าสิบสาม บาทครับ
ค่ะ InTouch อยู่ที่ เก้าสิบห้า บาทนะคะ ราคาหน้ากระดาน เจ็ดสิบเก้า บาทนะคะ ก็ยังพอมีเสน่ห์อยู่นะคะ ส่วนตัวของ True เองถ้าหากว่ามี สี่จี น่าจะเสียเปรียบสุดเหรอคะ
ก็เนื่องจากปัจจุบันยังไม่มีคนอื่นเนี่ยมีข้อจำกัด
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้นะฮะในขณะที่ True เนี่ยนำหน้าคนอื่นเยอะเป็นการเพิ่มคู่แข่งทางธุรกิจเนี่ยก็ทำให้โอกาสที่จะเติบโตเร็วๆก็ลดลงครับ
ค่ะ ขออนุญาตสอบถามเรื่องมุมมองการลดดอกเบี้ยของกนง.นิดนึงนะคะ ว่าคุณพิชัยมองมีผลกระทบต่อหุ้นในกลุ่มไหนไหมคะ หรือว่าจริงๆมันเป็นเพียงแค่บรรยากาศสั้นๆเท่านั้นคะที่จะมากระทบ
ก็อย่างที่ได้เรียนนะฮะว่ามันคงมีส่วนช่วย
ค่ะ
ส่งผลบวกทางด้านจิตวิทยาบ้างนะครับผู้บริโภคก็ดีผู้ลงทุนก็ดีผู้ผลิตก็ดีที่มีสัดส่วนหนี้สินต่อทุนเยอะๆเนี่ยก็จะได้ประโยชน์นะฮะในกลุ่มที่ได้ชัดๆเนี่ยก็คือพวก leasing พวกเช่าซื้อพวกบัตรเครดิตนะซึ่งก็ได้ตอบรับการปรับลดดอกเบี้ยมาระดับหนึ่งแล้วนะฮะส่วนในกลุ่มอย่างอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจริงๆดอกเบี้ยไม่ได้เป็นตัวตัวแปรหลักนะครับแต่การลดลงก็มีส่วนช่วยทำให้อำนาจซื้อของผู้บริโภคดีขึ้นนะฮะส่วนกลุ่ม
ค่ะ
อื่นๆเนี่ยไม่ค่อยชัดเนื่องจากการปรับลดดอกเบี้ยตรงนี้เนี่ยเชื่อว่าคงไม่ได้ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากนักนะครับน้ำหนักหลักน่าจะมีอยู่ที่การเร่งรัดการเบิกจ่ายงบประมาณรวมถึงพวกบรรดาเมกะโปรเจกต์ต่างๆซึ่งจะมีส่วนช่วยทำให้เศรษฐกิจเนี่ยเร่งตัวขึ้นครับ
ค่ะ ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะสวัสดีค่ะคุณพิชัยเลิศสุพงศ์กิจจากบริษัทหลักทรัพย์ธนชาตนะคะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
มาดูที่ภาพกราฟของเซ็ตกันนิดนึงนะคะสำหรับมุมมองของคุณพิชัยมองว่าเซ็ตนั้นจะมีแนวรับสำคัญอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสาม จุดนะคะ ส่วนกรอบด้านบนค่ะยังไปไหนได้ไม่ไกลประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ จุดนะคะ ยังคงแกว่งตัวอยู่ในกรอบนี้ เรารอความชัดเจนเรื่องของการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี ต่อการส่งสัญญาณการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกานะคะ ถ้าหากว่ามีการส่งสัญญาณที่ขึ้นเร็วขึ้นตลาดหุ้นก็จะลงก่อน แต่ถ้าหากว่ายังล่าช้าเหมือนเดิมตลาดหุ้นก็จะยังคง มีการแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณนี้หรือว่าไม่ได้ลงลึกมากนักนะคะ ซึ่ง ปัจจัยนี้เป็นปัจจัยที่ต้องจับตานะคะว่าจะมีผลกระทบอย่างไรค่ะ ส่วนการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนหุ้นที่น่าจะทยอยสะสมได้เรื่องของ สี่จี เรายังต้องจับตานะคะ ทางฝั่งของรัฐบาลก็ออกมาบอกเหมือนกันนะคะว่าน่าจะเกิดขึ้นแน่ๆภายในปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องลุ้นกันต่อนะคะสำหรับเรื่องของ สี่จี ถ้าเกิดขึ้นแล้วตัวที่น่าจะได้รับประโยชน์สูงสุดคือตัวของ Advance แล้วก็ตัวของ InTouch นะคะคุณผู้ชมคะทิ้งท้ายกันช่วงนี้นะคะ เราไปเจาะลึกในการลงทุนกันด้วยวิธีการเรียนหุ้นกับสัมมนาของ Stop Loss ค่ะสำหรับวันเสาร์และอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ มาเรียนหุ้นในหัวข้อ Hybrid Investor นะคะ วันเสาร์เต็มวัน เก้าโมงถึง ห้าโมง เราจะมาสอนสูตรในการดูหุ้นซิ่งเพื่อเทรดหา กำไรระหว่างวัน แล้วก็วิธีการจัดพอร์ตในระยะกลางระยะยาวกับคุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสทั้งวันนะคะ ส่วนวันอาทิตย์ค่ะ เราจะมาเรียนในหัวข้อ Hybrid Investor เป็นสูตรการเลือกหุ้นด้วยวิธีการเลือกพื้นฐานผสานเทคนิค สูตรนี้จะทำให้เรามีพอร์ตที่เติบโตอย่างสบายอกสบายใจนะคะ สองวันเต็มที่โรงแรมอมรินทร์วอเตอร์เกตประตูน้ำ เราจะไปเรียนกันตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ รีบจองบัตรด่วนนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สามพัน กด สาม นะคะ การลงทุนที่คุ้มค่าที่สุด คือการลงทุนด้านความรู้ เพราะว่าจะทำให้เราตกปลาเป็นด้วยตัวของเราเอง เราก็จะหาปลาได้ในตลาดหุ้นตลอดไปโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาใครนะคะ ช่วงนี้เราจะไปพักโฆษณากันก่อนสักครู่ค่ะ ส่วนช่วงหน้ากลับมาฟังมุมมองของนักวิเคราะห์อีกหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์กันค่ะ
คลินิก Stop Loss Season ไฟว์ สัมมนาสุดยอดเทคนิคการลงทุนหุ้นสำหรับคนรุ่นใหม่ Hybrid Investor หลักสูตรเข้มข้น ผสมผสานพื้นฐานและเทคนิครู้จริง ทำกำไรจริง เจาะลึกแบบ Advanced ไปกับ สอง นักลงทุนขั้นเทพ ปิง ประกิตสิริวัฒนเกต เจ้าของรางวัลนักวิเคราะห์ยอดเยี่ยมแห่งปี ไอ เอ เอ Awards for Analysis สองพันสิบสาม กับ Super Tricks เคล็ดลับการวิเคราะห์เพื่อหาหุ้นซิ่งเก็งกำไรระยะสั้น กลางและยาว ซัน กระทรวงจารุศิระ แชมป์สุดยอดแฟนพันธุ์แท้ตลาดหุ้นไทย สองพันสิบสาม กับสุดยอดเคล็ดลับการลงทุนแบบ Hybrid Investor เพื่อประสิทธิภาพในการสร้างพอร์ตให้เติบโต สัมมนาเข้มข้น สอง วันเต็ม ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มีนาคมนี้ ที่โรงแรมอมารีวอเตอร์เกต บัตรราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท รับจำนวนจำกัด สอบถามรายละเอียดพร้อมสำรองที่นั่งได้ที่ ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม ศูนย์ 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 กด สาม สนับสนุนโดย